ภาษาอังกฤษง่ายนิดเดียวครับ ประโยคภาษาอังกฤษที่คุณจะได้เรียนรู้ต่อไปนี้ คุณไม่เคยเจอที่ไหนแน่นอนครับ
I don't give a fuck up.
ผมอยากนำเสนอประโยคนี้ครับ I don't give a fuck I don't give a shit I don't give a I don't give a damn ประโยคทั้งหมดนี้นะครับ ถ้าคุณแปลตรงตัวนะฮะ มันแปลว่าฉันไม่ให้การมีเพศสัมพันธ์ ฉันไม่ให้ขี้ ฉันไม่ให้ห่วย I don't give a อะไรก็ตามนะครับ แปลว่า I don't care ในภาษาอังกฤษ หรือแปลว่าฉันไม่แคร์นั่นเอง สถานการณ์ที่สามารถใช้ได้นะครับ อย่างเช่น เพื่อนคุณมาบ่นอะไรไม่รู้งุ้งงิ้งให้ฟังที่บ้านฉันเป็นอย่างงู้นอย่างคุณไม่อยากฟังต่อในประเทศไทยนะครับ ถ้าคุณอยากใช้ฮาๆกับเพื่อนนะครับผมใช้คำพวกนี้ได้ครับ อย่าง I don't give a fuck แล้วเพื่อนคุณจะเข้าใจว่าแม่งไม่แคร์แม่งรำคาญกูไม่เล่าต่อแล้วคำหยาบนะครับคำพวกนี้มันเป็นคำที่ไม่สามารถใช้ได้ทุกเวลานะครับผมคุณต้องรู้ว่าเวลาไหนสามารถใช้ได้ คุณอยู่ในที่ประชุมนะครับคณะองค์ประชุมกำลังพูดอะไรสักอย่างนะครับ เรื่องเกี่ยวกับ topic นั้นๆนะครับ แล้วคุณยกมือขึ้นมาบอกว่า I don't give a fuck อันนี้ก็ไม่สมควรนะครับ คือคำหยาบนะฮะใช้ได้เพื่อแสดงอารมณ์ที่แท้จริงออกมา แต่อารมณ์ที่แท้จริงนั้น ก็เหมือนกับกิริยาทุกอย่างของร่างกายคุณครับ คุณต้องเก็บรักษาไว้นิดนึงนะ เอาไว้ใช้กับเพื่อนกับคนรู้จักคนสนิทได้นะครับผมสำหรับครั้งนี้ผมสุพนัทขอลาไปก่อน เจอกันเทปหน้า สวัสดีครับ